ตามคำเรียกร้องสิ่งที่ช่วยกู้สิวอักเสบสิวอุดตันสิวเรื้อรังทุกระยะได้ดีคือนี่เลยครับ การล้างหน้าที่ดีคือจุดจบของสิวทุกระยะเลย อันนี้คือแบบซองและนี่คือแบบขวด 100 ml ครับ เป็นเจลล้างหน้าสูตรคลินิกที่อ่อนโยนมากๆ เป็นเจลน้องสาหร่ายที่เน้นดีท็อกผิว ปลอบประโลมผิวและช่วยทำให้เปิดรับสกินแคร์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะจ่ายตังค์แพงแค่ไหน ถ้าคุณล้างหน้าไม่สะอาดทุกอย่างคือจุดจบของคุณครับ นี่คือสิ่งที่อยากให้ลองเจลล้างหน้าสูตรนี้เนี่ย pH 5.5 เนาะใส่สารสกัดสาหร่าย ใบบัวบก แล้วก็ 50% Mild Surfactant Plant Based ผิวแพ้ง่าย ผิวมัน ผิวเป็นสิว ผิวระคายเคือง ผิวเป็นฝ้า คือสามารถใช้สูตรนี้ได้หมด และสารสกัดเน้นในเรื่องของนำเข้าเป็นหลักเลย แปลว่าคุณจะได้มาตรฐานในการล้างหน้าระดับประเทศ และคุณจะได้ในเรื่องของการทำความสะอาดที่ล้ำลึกทำความสะอาดแล้วเนี่ยผิวไม่แห้งตึงนะครับ ไม่เกิดการอุดตัน ไม่เกิดการระคายเคือง คนที่มีปัญหาเรื่องของสิวอุดตัน สิวเรื้อรัง สิวทุกๆระยะ และหน้าไม่รับครีมดื้อครีมมากๆเนี่ย แนะนำเจลล้างหน้าสุดอ่อนโยน น้องสาหร่าย รุ่นคลินิกแบบนี้รีบกดในตะกร้าเลยนะครับ